เนี่ยไถจนผานหลุดคุ้มไหม ไร่ละห้าร้อยอ่ะ แต่ใบผานไม่แตกครับ เดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหายังไงครับ คือน็อตขาด หรือพี่ลงมาเด้อเด้อ <laughs> ไถไถจนผ่านโอ้น็อตขาดน็อตขาด นี่น็อตขาด น็อตขาด เออน็อตขาด
บอกแล้วว่าแห้ง
<laughs> โอ้แห้งอีหลีวะ สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ ฟอร์ดปะทะคูบูต้า <laughs> ที่ตรงนี้ค่อนข้างจะสวย ขับลูกมันเออเรียบร้อยครับ ดันให้ด้วย ไปไป สุดจัดสุดจัด ลากยางนี่กระจุยกระจายครับ ฝั่งนี้ก็คูโบต้าครับ เอ็ม เก้าแปดศูนย์แปด เขาจะมาคู่กันครับ โอ้ ขาหลุดแล้วเหรอพี่ <laughs> โอ้ นี่แหละความเสียหาย <laughs> โอ้ เรียบร้อย เนี่ยไถจนผานหลุดคุ้มไหม ไร่ละห้าร้อยอ่ะ แต่ใบผานไม่แตกครับ เดี๋ยวเขาจะแก้ปัญหายังไงครับ คือน็อตขาด หรือพี่ลงมาเด้อเด้อ <laughs> ไถไถจนผ่านโอ้น็อตขาดน็อตขาด นี่น็อตขาด น็อตขาด เออน็อตขาด
บอกแล้วว่าแห้ง
<laughs> โอ้แห้งอีหลีวะ เอาจนน็อตขาดเลยวะ โอ้
รถกระเบิด
น็อตเบิร์ดบ่
หนูนะหนูต้องมาซื้อน็อตด้วยแหละโม
ซื้อน็อตไป
มันพี่โยยังโมอ่ะ อย่าเอาผีไปเยอะขึ้นเลยเอาเราไปสองตัวนะ
<laughs> เอ๊ะใช้พานอะไรนี่วะเนี่ยทำไมไม่แตกวะ
แลกเปลี่ยนกันฮะ
พานอะไรนี่ยี่ห้อ ไม่มียี่ห้อ
เพกษัตริย์
พีกษัตริย์ เออ โอ้โหโคตรคมอ่ะ โอ้ไม่แตก เท่าไรเนี่ยไอ หนึ่งพันเนี่ย
สองพันสองพันสี่
อันเดียวเนี่ยสองพันสี่ ส่วนมากจะไม่แตกบ่
เหลือให้เปลี่ยนนะครับ
<laughs>
อันนี้มันขาดไปแล้วอย่างนี้ได้ปังเห็นว่าช่วงนั้น
ว่า
แต่ควงดีกว่า
เรียบร้อยครับท่าน นี่เขาบอกว่าคุ้มไม่คุ้มต้องดูตรงนี้ บางคนบอกว่าเออไม่คุ้มดอก ไถห้าร้อยเอง คุ้มนะ
น็อตเหลือ
<laughs>
สามตัว
ฮะ
น็อตเหลือสามตัวตัวขาดตัวนึง
บอก น็อตใช้สี่ตัวครับ น็อตขาดแซม
นะ
จานบินเลย
โอ้รถมันแรงปวดเนาะ
แรงมันแรง มองไม่ถูกเลยแรงจริง
มันแรงเกิน นี่รถขาดเลย มันปืนมาแตกแล้วนี่
ล้มแล้ว
โอ้รถก็
จอแล้วเนี่ย
พร้อมกลับบ้านไหมแล้วมันว่าบ้านเก่า
เรา
อันนี้ยังอยู่ดีอยู่ ก็นี่แข็งปุ๊บเลย
ไม่ใช่กลายเป็นสังแล้ว
ว่า
มันมีน็อตอยู่นี่
มีตัว ก็สั้นของเราของแกก็สั่นก็มาซื้อมาสั่นนะ
สี่ตัวครับน็อต
ต้องมาก็ประมาณซื้อปืนอีกแล้วเนี่ย
มันแตกบ่อยวะเนี่ย
นานแล้ว นานประมาณสองอาทิตย์
โอ้
สองอาทิตย์บ่
นานๆประมาณสองอาทิตย์เปิดอาบนานแล้วสิ
โอ้ หลายเดือนแล้ว
ขายอยู่ซุมือเนาะ
ญาติเกียนค่ะ
แค่นั้นได้ขาด
แกนค่ะ
บอก
โอ้ แรงแรง
ญาติแกนขาดแกนขาดมึงเบิดหลายเนาะมัน
คนกำบัง
เอา เข้าบ้านไปเลย เอาเขากระใส่สองผ่านกันตัว
สองสองผ่านไทยได้ปะ
จักแล้ว
โอ้ ละแลนพ้นเลย
<laughs> เป็นอะไรบุญ มีโอกาสจมด้วยนะขนาดน่ะ
สองเดือนแล้ว
ว่า
ลมสองเที่ยวแล้วบ่
ลากเอาบ่
บังโซล่าเขามัดอยู่หัน
บ่
ใช่โซยักศอกนึงอยู่ละ
บ่
ลากกัน
<laughs> แหมบล็อกไฟฟ้านะ
ไม่เดี๋ยวเดียว
น็อตขาด
ใส่ขาดกับใส่ แล่นในต่อนะ
น้อยอย่าดันต้นนี่ออกวะนี่ สะเดานี่ไหม
ก็ไม่ได้เขาออกแล้ว
ฮะ
ยอมถ้าฝังออกก็ออก
บอก
แล้วแต่สั่งมาสิ
อ่าต้นมะพร้าวนะเอาออก <laughs>
ตัวข่าวประกาศเดี๋ยวจะมันหักคืน
บ่
อย่ามันหักก็ใส่รถไหม
บ่
ใส่ขา
โอ้ยตรงนั้นมันเป็นดินสมองบ่น้ำซับบ่
ซับได้แล้ว
อ๋อ
พอมาครับ
น้ำซับ
ครับ
ซับล้วนๆแล้วเนี่ย
น้อยน้อยบอกเขาโทษนี่มันจะเป็นบวกเลยนี่
ว่าไปแล้วครับ ไปแล้วจะไทยเก็บงานแล้ว
ตรงนี้มันสูงเนาะ ปลูกปลูกมันบ่
มีปลูกยางเหรอ
อ๋อปลูกยางต่อ
ปลูกมันบ่ได้ดอกเฮ็ดมาเลย
อืม ว่านั้นดาวเรืองว่ะฝั่งนู้นน่ะ
อ่า เขาปลูกได้เราเรื่องเลย
โอ้ยคุณไปแล้วมั้งที่รุดแล้วเนี่ย พอดีเลยกินข้าวเที่ยงไปซื้อลูกปืนแล้วเด้อ
อ่าหลุดแล้วนี่
แล้วเนี่ย
โอ้ลูกปืนหลุดแล้วครับ ซื้อน็อตด้วยลูกปืนด้วย โอ้ยน็อตอันนี้ไม่มีตัวจำมันบางๆมัน
เอาใส่ก่อนแก้ขัดไปก่อน
บอก เรียบร้อยแล้วครับลูกปืนลูกปืนชุดเท่าไหร่
สี่ร้อย
อืม เวลาถอดออกไม่ยากบ่ นี่ ต้องใช้บล็อกไฟฟ้าถึงจะทันใจครับ
โอเค เป่าก็ได้แปลงเอา แม่น้ำ
ตัวแม่ใหม่ ตัวผู้เก่า ไม่ตรงครับ เปลี่ยนเลยเนี่ย
เปลี่ยนแล้วกินข้าวเลยต้องเปลี่ยนเลย
เออ
เฮ้ยลงมันไถแล้วไปดันเงิน
บ่ ดันที่ไหน
ไม่ลงไถไม่ได้
บ่
หิน
ต้องดันบ่
ต้องดันปลาก่อนเขาไม่ได้เขาไม่ได้ปลูกสองปี
บ่ โอ้จบจากนี้ไปเลยบ่
ครับ
สายไหน
นี่ฮะ
บ่หาใต้
เลยประสาทไป
เลยปราสาท
เลย
อ๋อ
เขาไม่ได้ปลูกสองปีมันหกโคตรมันไถเขาให้ไถไถเลยบ่ได้
อันนี้ต้องเปลี่ยนลูกปืนครับ เขาจะเป็นช่างในตัว เรียบร้อยแล้วนะ
ขึ้นเลยแกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลุด อีกสักพักเดี๋ยวหลุดทั้งพุยทั้งยวง
เสร็จแล้ว
ว่า <laughs> เสร็จแล้วบอก <laughs> โอ้เสร็จพอดี <laughs> แล้วจะใส่พานทำไมวะ เสร็จแล้วอะ ไปแล้วอันนี้ติดแอร์ครับ อันนี้เก็บด้านข้าง